มันก็จะมีบางโมเมนต์ที่เราความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง แม่ลูกเถียงกันอย่างเงี้ยคุณพ่อเห็นคุณพ่อก็เลยแบบว่า จัดสักดอกหนึ่งทีหนึ่งเลยเราก็แบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าคุณพ่อจะเป็นผู้ชายที่ดุจะเป็น นายตำรวจที่ เหมือนกับชั้นผู้น้อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณพ่อที่ขวัญเป็นลูกเนี่ยขวัญรู้สึกว่าขวัญภูมิใจที่ขวัญได้ มีพ่อเป็นชื่อเกษมพูลเกิดทุกครั้งเวลาที่ขวัญไปไหนกับคุณพ่อมีแต่คนรักคุณพ่อขวัญหมดเลยทุกคนจะแบบ เอาของเอาอาหารเอาอะไรมาให้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่คุณพ่อขวัญไม่เคยรับอะแล้วคุณพ่อขวัญก็จะเอาสิ่งของสิ่งนั้นไปให้คนอื่นที่อยู่รอบข้าง มันก็เป็นการที่ขวัญเรียนรู้ถึงการที่ พ่อขวัญเป็นคนให้ถึงแม้ว่าคุณพ่อขวัญไม่ใช่คนที่ร่ำรวยแต่ว่าเขารู้จักให้กับ